ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA เช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป StarCoin ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะ เล่นแอปนี้นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ การดูโฆษณานะครับ เฮ้ย แล้วก็ใครที่เล่นใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดเข้ามาตรงคำว่ากรอกรหัสอ้างอิง สามสิบ เหรียญนะครับ กดเข้ามาตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดนะครับ กลางหน้าจอของผมหายเดือนละกันนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ สามสิบ เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ จะหาได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ การเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้นะครับ การทำพวกบัตรผลไม้นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ เป็นแอปที่กำลังมาใหม่เลยนะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นนะครับ แล้วก็จะได้รับตัวเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญสามารถนำมาแลกเป็น TrueMoney Wallet ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับการถอนนะครับ จะมี TrueMoney Wallet อยู่ด้วยนะครับสำหรับการถอนนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดนะครับก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ก็จะเป็นเหมือนแอปทั่วๆไปเลยนะครับ จะมีให้เราเล่นเกมนะครับ พวกทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกมที่ไม่ใช่นะแอปที่เป็นแบบนี้นะครับ มีหลายแอปมากนะครับ แต่ว่าแอปพวกนั้นนะครับ ซึ่งหาเงินได้นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้เงินอยู่หรือเปล่าได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งแอปที่เป็นเหมือนๆแบบนี้นะครับ ก็หาเงินได้เกือบๆทุกแอปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ค่ายเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนจากหน้านะครับ แล้วก็รูปเหรียญนะครับ แล้วก็พวกอะไรภารกิจต่างๆนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ค่ายเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาจะจ่ายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาลองเล่นดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ จะได้จากเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนนะครับสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไหนนะครับหาเหรียญไม่ได้นะครับ ผมก็จะบอกอีกทีเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญอีกที่นะครับ เป็นแบบคลิปเต็มๆนะครับ จะทำเป็น อี พี สอง นะครับ แล้วก็ถ้าจะถอนนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี สาม เลยละกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบว่าการเข้าใช้สิทธิพิเศษนะครับของแอปนะครับ ซึ่งมันเหมือนว่านะครับ ใครที่ ไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับ ก็อาจจะ ทำเหมือนผมก็ได้นะครับทำให้มีสิทธิ์เข้าถึงแอปนี้นะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ จะหาได้จากหน้านี้เลยนะครับ อย่างเช่น เกมข้างบนนี้นะครับ จะได้รับมาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ห้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ ซึ่งนะครับเพื่อนๆจะต้องเล่น หนึ่ง นาที จะได้รับ เก้า เหรียญนะครับ เล่น หนึ่ง นาทีจะได้รับ เก้า เหรียญนะครับ สูงสุดจะได้รับมาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าขยันจริงนะครับ ก็จะได้ง่ายนะครับ ก็จะได้ไวนะครับ แล้วก็แต่ละเกมนะครับ ก็จะได้รับเหรียญแตกต่างกันนะครับ บางเกมก็จะได้รับเหรียญน้อยนะครับ บางเกมก็จะได้รับเหรียญเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็อาจจะดอกได้น้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปของส่วนต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการเป็นการกรอกรหัสอ้างอิงนะครับ ใครเล่นใหม่ก็ฝากใส่รหัสนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ สามสิบ เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็วันเวลาที่ให้กรอกนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ สาม วันนั่นเองนะครับ เวลาให้กรอกนะครับ แล้วก็ได้รับเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ลงกรุณาลงทะเบียนนะครับ เช็คอินภายหลัง สามสิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวรอ สามสิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมากดเข้าอีกทีนึงเลยละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูการถอนก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ เพื่อนของคุณนะครับกรอกรหัสอ้างอิงนะครับ จากนั้นนะครับ รับอย่างน้อยนะครับ หนึ่งเหรียญในตัวพวกนี้นะครับ ตัวเล่นเกมนะครับ แล้วก็การทำบัตรผลไม้นะก็การเล่นเกมนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สองก็จะเป็นคุณจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญทั้งหมดที่เพื่อนของคุณได้รับนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของที่เพื่อนๆนะครับ เล่นไปเราก็จะได้รับมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือยังนะครับ เฮ้ยยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าตัวอื่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเข้าใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเกมออกใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองรีตัวนี้ดูก่อนนะครับ น่าจะได้นะครับ เฮ้ย ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองรีแอปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ผมรีแอปเข้าใหม่นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เน็ตของเรานะครับ ช้านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับของผมนะครับ อยู่ที่ H บวกนะครับ ช้ามากกากมากนะครับ สำหรับเน็ต H บวกตัวนี้นะครับ ก็เข้าไม่ได้นะ เฮ้ย ตัวนี้นะครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเน็ตแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทำแบบว่านะครับการ เล่นเกมนะครับเหมือนกันเลยนะครับไม่แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีพวกการเล่นเกมการทำภารกิจให้เราทำนะครับอย่างเช่นการดูวิดีโอ ยี่สิบ ครั้งจะได้รับมา สองร้อย ตัวบัตรผลไม้ตัวนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆจะได้รับเหรียญตอบแทนอยู่ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆสามารถนำบัตรผลไม้นะครับมาแลกได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอันดับที่ฮอตนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแลกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับอันดับแรกครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงหน้าเช็คอินเลยนะครับหนึ่งทีกดโอเคเลยนะครับหนึ่งครั้งกดเข้ามาตรงนี้ กด อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับจะต้องใส่อีเมลของเพื่อนๆนะครับถึงจะได้รับตัวนี้มานะครับ แล้วก็การใส่อีเมลนะครับจะใส่อีเมลไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ใส่ดีกว่านะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับรอสามสิบวินาทีนะครับ มันก็คล้ายๆกันแหละนะครับก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะได้รับเหรียญเยอะหน่อยนะครับสำหรับการได้รับเหรียญตัวนี้นะครับอย่างเช่นการเล่นเกมพวกมีภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ฟังนะครับว่าจะเป็นเกมนะครับมันเหมือนแอปอื่นๆเลยนะครับเป็นเกมที่เราจะต้องดาวน์โหลดนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็จะมีนะครับพวกภารกิจนะครับให้เราดูนะครับถ้าเพื่อนดูเสร็จนะครับรู้ว่าตัวไหนนะครับ ทำง่ายหรือว่าเกมไหนง่ายนะครับเพื่อนๆสามารถไปโหลดเกมนั้นนะครับมาทำภารกิจนั้นได้เลยนะครับสูงสุดนะครับจะได้เกือบถึง หนึ่งแสน เหรียญเลยนะครับสำหรับสูงสุดของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเน็ตผมช้านะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆก็จินตนาการดูเลยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็การถอนไปดูที่การถอนเลยนะครับซึ่งการถอนขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่สิบ บาทใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับแล้วก็ใครที่เล่นใหม่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ